ไอ้หอมกินข้าวกับสิ้นหลอดแซ่บบ่
มันก็บ่ส่ำน้ำดอกเนาะส่ำนี้
เออสำนีพอทนได้อยู่
อืมโอ้คนอยู่เกาหลีเนี่ยโอ้ผมขอลาออกแล้วผม
อืมเอาไปเกาหลีอยู่บ่
บ่บ่ได้ไป
วานเคยไปเกาหลี
เห็นเห็นอยู่ในภาพมันดอก
อืมว้ายคือว่าสู่เมืองไทยนี่ก็บ่แห้งหรอกเจ้าเห็นสู่เกาหลีค่ะแต่ว่าแม่หมิวว่าเขาเจ้าหนาวบ่ได้หนาวคือเฮาเด้
โอ้ เขาเจ้ามีฮีตเตอร์มีหยังเนาะ
บ่
บ่
หนาวเย็นแบบมันมันชุ่มชื้น มันบ่เป็นผิวแข็งผิวแตกคือแม่หมิวว่ามันสิเป็นคนละอย่างของคนเนาะเออก็ถือว่าหนาว
วัน
ว่า
มาอะไร
มากินเบียร์
ว่ะเอาก็ดีแท้
มาซุมมาซุมมาซุมร้านค้า
อืม
ก็ดีแท้ไอ้โมซุม
เอา
ตัวก็เฮ็ดได้แล้วก็เห็น
ฮะ
ตัวก็เฮ็ดได้
แม่นบ่
อ้าวตัวก็ซื้อเบียร์มานั่งกินก็ได้มันก็ได้
ฮะ อืม
เฮ็ดบ่ได้นี่หลายใหญ่
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
เรียกหลาย
อืม
เอาก็มาถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นทั้งนั้นเป็นไงทั้งนี้เป็นไงด้วย
เราอยากก็กินบ่เป็นน้ำหมู่ กินเหล้ากินยาก็บ่เป็นน้ำหมู่เว้ย
เออ
อืมร้อนตัว
อืม
ได้จากสวนแล้วผู้รับเหมาไว้
โอ้ยหัวตั้งแต่อั่นของพ่อใหญ่เพิ่มใกล้สิแล้วประมาณเหลือประมาณบ่ฮอดงานดอก
นี่เด้ผู้รับเหมาเลยก็โอ้ผมอยู่ว่าสูไว้ตัดอ้อย
แล้วตันเท่าไหร่
อ่าแล้วตันแบ่งตัดแบ่งครึ่งกันนะ
หืม แบ่ง
เพิ่นเป็นตาอ้อยเฮาเป็นซุอย่างจังซี่นะ
ฮะ
อืม
โอ้เป็นไรด้วยน่ะ
หลายก็
โอ้ยอย่ามาว่าได้หลายปั่นกัน 3,000เบิดซั่วสิ
อ้อย อ้อย อ้อยบนป้านป่ะเนี่ย
แบกเอาแบกปั๊บแบกเอา
อ้อยบนป้าไปเลย
บ่ดอกบ่อ้อยดีอยู่เดะแต่ว่าอั่นซั่วสิได้ขายอีกก็ใช้เงินเบิดแล้วอิหยังจั่งซี้
อืม
หมอแบกขึ้นรถเอา
เอา
โอ้
บ่
เงิน
โอ้ซั่วสิปั่นหั้นนะสมมุติ
รถเจ้าของแก
เอาเงินจะใส่เนาะ
แม่น
คือรถคนงานเจ้าเฒ่าแก่หาเอาอย่างเดียว
แม่น
อืม
คล้ายๆว่าสมมุติถ้าให้ได้ห้าบิลสิบบิลจั่งซี้
โอ้
ซั่วสิได้เต็มเงินเราก็ใช้ไปเรื่อยแหมเอื้อย
ยังกินบ่แข็ง
อืมธรรมดา
ก็แค่แบบว่าบ่ได้ไปเป็นลูกน้องไผแค่นี้แหละนอกนั้นเงินก็
โอ้ โอ้คันว่าใส่ปานนี้อะ
เอ้ย
แม่น
ปลูกได้สามสิบโลแล้ว
ก็ใช้ซั่วสิไปปั่นบิลกับเพิ่นก็จนว่า
อืม
นี่ไปเฮ็ดหยังล่ะคันบ่ใส่น่ะ
เงิน เงินแนวใส่เนาะ
บ่ใส่กับบ่หาแล้ว
นอนซื่อๆแต่คันบ่ใส่
ซั่วสิได้ปั่นบิลอันนี้เงินเราก็เบิดแล้วจั่งซี้นะ
หาอยู่หากิน
อืม
แล้วมันก็เอาไป
จักผู้ใดบ่พาใส่เงินก็ได้เนาะโอ้เนี่ย
อืม
จะอดเอาเนาะ
เอาเสียแล้วสิ
อดเอาบ่ได้
แนวใดมีความสุขเฝ้าตักตวงโลด
อืม อืมชาติหน้าเจ้าสิได้เกิดบ่เจ้
ยายได้ซื้อของนี่สี่สิบจักบาทก่อน
อืม
ฮะ
แล้วอยากกินซื้อกินโลด
เจ็ดสิบบาท
โอ้โห
บ่ต้องแพงหรอกเงินน่ะ
แต่ร้านก็บอกก็เลยบ่ได้เบิ่งไหม
พันเจ็ดสิบบาท
ได้มาแล้วใส่เบิดล้นบ่
อืมบ่ล่ะ <laughs> ใส่ไปเถอะ
ไก่ยังว่าแล้วงานมันยังปวด
เออมันเดี๋ยวมันละ
มันสิตายชาตินี้เด้อบ่ได้ตายชาติหน้า
อย่าบอกเรื่องตายนะมัน
บ่
ตายก็เสียร้อยหนึงนั่นแหละ
โอ้หนาวพายุแดดออกบ่แม่นสายทางของผมทางตัดอ้อยอะเพิ่นตึกป่าคือกันบ่แม่นสายของผม
บ่มากเลยครับ
เห็นบ่ บ่บ่ไปทางเนี้ย
อันนั้นฮ้อนก็อยู่
อืมโอ้ผู้ใดสิบ่ลงเนาะลงป่า
น้ำฮ้อนแรงหมดแล้ว
อืม
นั่นนะ
อืม
เอ้ยเอ้ย
หนาวก็ดอก
ใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดเงินน่ะ โอ้ยใช้จนตายก็ไม่หมดเตี้ยจะต้องตายเดี๋ยวนี้นะประมาณมาสวด
ก็ทำไงเดี๋ยวผมอยู่นะ
เอ้ย
เอาให้กินลูกบ๊ายบายคุณบ๊ายบายคุณอืม
ดี
ผู้ใด
อืมบ๊ายบายลุงปี
กาวีก็มาอยู่ตัว
แกงเพื่อนสุดท่านผู้ชมบอก
ผมก็ลืมหวยออกอิหยังวะ
อืม เป็นตัวแซ่บเลยปะแซ่บปะ
สบายครับตัวแล้วไว้ลูกเมีย
โอ้ สุดยอด
อืม
มา
เอาไปหยัง
บ้าเห็นบ่ไปใส่ก็ได้ไป
วันนี้แป้งหอมลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบาย
เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่